มินามิโนะโอริกี้เด็ด เคลเลเฮอร์เนือบโกนาเต้เหนียว ตัดเกมแข้งลิเวอร์พูลเกมบุกกระซวกไส้นอริชซิตี้ หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับไม่มีปัญหาในการผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมในศึกคาราบาวคัพหลังบุกไปถล่มนอริชซิตี้ 3-0 ในเกมรอบที่ 3 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ซึ่งถึงแม้เกมนี้ทาคุมิมินามิโนะกับดิวอกโอริกี้เป็น 2 แข้งที่ทำประตูให้กับทีมแต่ในทวารหน้าลอยอย่างเควินคิลเลเฮอร์ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากเช่นเดียวกัน และนี่คือผลสอบของลูกทีมเจอร์เก้นคล็อปแต่ละคนในแมตช์นี้ที่แคโรโรดนะครับเรียกได้ว่าโอ้ยิ้มแก้มปริจริงๆนะฮะสำหรับเจอร์เก้นคล็อป เริ่มต้นที่เควินเคลเลเฮอร์ได้รับไป 8.5 คะแนนสมาธิดีเยี่ยมนะครับออกมาตัดบอลได้อย่างแม่นยำหลายครั้งแถมเซฟเพียบรวมถึงลูกจุดโทษในช่วงท้ายครึ่งแรกอีกด้วย ซึ่งเซฟรวมกันถึง 5 ครั้ง ถือว่าเป็นเกมน่าประทับใจมากนะครับสำหรับนายประตูตัวสำรองชาวไอริชในวัย 22 ปีนะครับ คอนเนอร์ บราสลีย์ได้รับไป 6.5 คะแนนมีความมุ่งมั่นดีแต่ด้วยความอ่อนประสบการณ์ทำให้ขาดความละเอียดในการเล่นเข้าสกัดคู่แข่งชงชางจนเสียจุดโทษแถมช่วงต้นครึ่งหลังเสียบอลง่ายๆจนทีมเกือบถูกลงโทษแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรผิดพลาดส่วนเกมรุกก็ถือว่าเล่นได้ไม่เลวสร้างสรรค์โอกาสได้ถึง 3 ครั้งซึ่งมากที่สุดภายในทีมเท่ากับสมิการ์ดถือเป็นเกมที่เจ้าตัวได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างได้รับไป 6.5 คะแนนสอบผ่าน อิบราฮิมาโกนาเต้ได้รับไป 7.5 คะแนนโดยรวมทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความรวดเร็วช่วงต้นเกมมีโอกาสขึ้นมาโขกเกือบทำประตูได้ด้วย ซึ่งเกมนี้เจ้าตัวมีสถิติชนะดวลลูกกลางอากาศถึง 7 ครั้งซึ่งมากที่สุดเหนือทุกคนในสนาม โจโกเมสกัปตันทีมได้รับไป 7 คะแนนได้รับความไว้วางใจให้เป็นกัปตันทีมในนัดนี้และคุมแนวรับได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมแม้บางครั้งมีหลวมๆไปบ้างนิดหน่อย คอสตัส สมิการ์ดได้รับไป 7.5 คะแนนฟอร์มดีขึ้นตามลำดับเริ่มมีความมั่นใจในการเล่นโดยเฉพาะเกมบุกที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งเป็นคนแอสซิสต์กับโอริกี้โขกประตู 2-0 ส่วนประตู 1-0 ก็มาจากลูกเตะมุมของเจ้าตัวอีกนะครับเป็นการเปิดบอลทางด้านซ้ายค่อนข้างที่จะน่ากลัวจริงๆรับไป 7.5 คะแนน เคอร์ติส โจนได้รับไป 7 รับบทบาทเหมือนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานใช้ได้ผ่านบอลได้อย่างแม่นยำแถมเกือบทำประตูได้ด้วยในช่วงท้ายครึ่งแรกอเล็ก ออกเล็กเชมเลนได้รับไป 6.5 คะแนนโดยรวมยังไม่ค่อยจำเสียบอลง่ายผ่านบอลในจังหวะสุดท้ายไม่เฉียบคมแต่ก็มี1แอสซิสต์ให้กับประตูปิดท้ายของทีมโดยแอสซิสต์ให้กับมินามิโนะ นาบีเกต้าได้รับไป 6.5 คะแนนแม้ช่วยกดดันเกมในแดนกลางคู่แข่งได้อย่างยอดเยี่ยมแต่โดยรวมค่อนข้างเงียบก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกหลังจบครึ่งแรก ทาคุมิ มินามิโนะได้รับไป 8 คะแนนยิงสุดคมช่วยทีมขึ้นนำ 1-0 ตั้งแต่นาทีที่ 4 หลังจากนั้นก็เงียบๆไป แต่ก็โผล่มายิงประตู 3-0 ในช่วง 10 นาทีสุดท้าย ถือเป็นเกมที่เจ้าตัวใช้โอกาสได้อย่างมีประสิทธิภาพยอดเยี่ยม เคทคอร์ดอนได้รับไป 7 คะแนนเจ้าหนูวัย 16 ปีนะได้เปิดซิงเกมแรกในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลแม้ไม่สามารถสร้าง impact ต่อเกม แต่ก็แสดงเห็นถึงทักษะและความคล่องแคล่วว่องไวคล่องตัวของเขา โดยเฉพาะการตัดเข้าใน ซึ่งเป็นเหมือนอาวุธเด็ดสำหรับเจ้าตัวเลยนะครับ ดีวอกโอลิกี้ได้รับไป 8 คะแนนเป็นอีกคนที่กำลังเล่นด้วยความมั่นใจช่วยแอสซิสต์ในประตูออกนำ 1-0 ก่อนโขกทำประตู 2-0 ด้วยตนเองอย่างสุดเฉียบขาดในช่วงต้นครึ่งหลังกล้าลากกล้าลุยและช่วยเก็บบอลได้ดี ต่อไปไปดูตัวสำรองนะครับที่ถูกส่งลงในสนามนะครับทาเลอร์มอร์ตันแทนเกตันในนาทีที่ 46 ได้รับไปถึง 7 คะแนนช่วยเติมพลังในแดนกลางมีความมั่นใจในการเล่นเสียบอลยากถือว่าเป็นดาวรุ่งอีกคนที่น่าจับตา แอนดี้โรเบอร์สันแทนสมิการ์ดในนาทีที่ 66 ได้รับไป 6.5 คะแนนทางบอลดีมีจังหวะตัดบอลสวยๆแต่ก็มีการเปิดบอลพลาดง่ายๆให้เห็นอยู่หนึ่งครั้ง จอร์แดน เฮนเดอร์สันแทนเคอร์ติสโจนในนาทีที่ 87 ไม่สามารถให้คะแนนได้ ได้มีโอกาสได้ยืดเส้นยืดสายแต่เวลาไม่เพียงพอที่จะให้คะแนน ส่วน Man of the Match ในแมตช์นี้เลือกยากจริงๆนะครับเพราะว่าเล่นดีกันหลายคนเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นทาคุมิ มินามิโนะ ดิวอกโอริกี้และเควิน เคลเลเฮอร์นะครับแต่ว่าทางสื่อให้เควิน เคลเลเฮอร์นะครับได้ Man of the Match ไปเพราะเซฟจุดโทษได้รับไป 8.5 คะแนนนะครับแล้วก็เซฟทั้งเกมรวมแล้วเซฟไปถึง 5 ครั้งนะครับ หลังจบเกมนะครับเราไปชมบทสัมภาษณ์ของบอสกันหน่อยนะครับ ถูกใจบอสเจอร์เก้นคล็อปชมมินามิโนะไหวพริบดีเกมอัดนอริช เจอร์เก้นคล็อปสุดปลื้มเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลอวยทาคุมิ มินามิโนะดาวเตะเลือดสมุไรไหวพริบดีสุดๆหลังนักเตะกด 2 ประตูใส่นอริชซิตี้ในศึกคาราบาวคัพรอบ 3 พร้อมระบุนะครับตนมีเมินในประตูสุดท้ายของทาคุมิ มินามิโนะยิงเข้าได้อย่างไรเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวชื่นชมทาคุมิ มินามิโนะแข้งตัวรุกชาวญี่ปุ่นว่าเป็นผู้เล่นที่มีสถิติดีเยี่ยมและคิดเร็วทำเร็วในการจบสกอร์หลังจากที่ดาวเตะในวัย 26 ปีโชว์ทำคนเดียว 2 ประตูในเกมคาราบาวคัพรอบที่ 3 ที่หงส์แดงบุกไปพิชิตนอริชซิตี้ 3-0 ถึงสังเวียนแข้งแคโรโรสในวันอังคารที่ 21 กันยายนที่ผ่านมาครับ มินามิโนะได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงซึ่งถือว่าเป็นการลงเล่นในเกมแรกให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เลยและเจ้าตัวก็ไม่ได้ทำให้ใครผิดหวังนะครับโดยกดประตูช่วยให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำ 1-0 ตั้งแต่นาทีที่ 4 ของเกมการแข่งขันก่อนที่หงส์แดงจะหนีไป 2-0 ในนาทีที่ 50 จากการโขกของดิวอกโอริกี้และจากนั้นในนาทีที่ 80 มินามิโนะก็ทำอีกประตูซึ่งเป็นลูกปิดท้ายให้ลิเวอร์พูลชนะไป 3-0 เขาอยากลงเล่นเขาได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมทีมชาติและตอนนี้เขาก็ฟิตสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วมันไม่ใช่เพราะเขาไม่ได้ลงเล่นมานานถึง16สัปดาห์หรืออะไรประมาณนั้นแต่ผู้เล่นทุกคนต่างจำเป็นต้องใช้เวลาในการกลับมาสู่เส้นทางของตัวเองและเขาก็คู่ควรแล้วกับเกมนี้ที่ทำประตูได้ เขาเล่นฉลาดมากมีไหวพริบคิดเร็วทำเร็วอย่างในประตูที่2ของเขานั้นผมไม่รู้เลยว่าบอลมันเข้าประตูไปได้อย่างไร กุนซือชาวเยอรมันในวัย54 ปีเปิดใจหลังจบเกม เราปิดท้ายข่าวของซาร่ากันหน่อยนะครับ เพลาได้เพลาเผยใบเหลืองครึ่งหนึ่งของซาร่าก็มาจากการดีใจหลังยิงประตูได้ใบเหลืองจากการดีใจสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีเปิดเผยใบเหลืองของโมเมดซาร่าที่เกิดขึ้นในช่วงเล่นให้กับลิเวอร์พูลครึ่งหนึ่งมาจากการแสดงอาการดีใจแบบสุดลิ่มทิ่มประตูหลังจากที่ทำประตูได้ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็เพิ่งจะโดนอีกใบเหลืองในแมตช์ทุบคริสตัลพาเลซเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเอโคนะครับสื่อชื่อดังประจำเมืองท้องถิ่นของลิเวอร์พูลในประเทศอังกฤษรายงานมาว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนใบเหลืองที่โมซาลาห์กองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลได้รับจากการถอดเสื้อดีใจหลังยิงประตูได้ บางโมโดนผู้ตัดสินจดชื่อจากใบเหลืองทั้งหมด6ใบนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี 2017 แต่ที่น่าแปลกใจก็คือใบเหลืองจำนวน3ใบมันเกิดขึ้นจากการแสดงอาการดีใจแบบสุดลิ่มทิ่มประตูของซาลาห์ โดยเกมซาลาห์ยิงประตูให้กับหงส์แดงขึ้นนำคริสตัลพาเลซ 2-0 ในนาทีที่ 78 ซึ่งเป็นประตูที่ 5 ของเขาในซีซั่นนี้ก่อนที่เขาจะถอดเสื้อแสดงความดีใจจนทำให้เขาได้รับของชำร่วยเป็นใบเหลืองจากการกระทำดังกล่าวนะครับเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันก็ได้ตอบกับนักข่าวแบบติดตลกว่า ผมจำได้ดีตอนที่เขายิงประตูในเกมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมก็เกือบถอดเสื้อด้วยเหมือนกันทั้งนี้ใบเหลือง2ใบก่อนหน้านี้ของดาวเตะในวัย 29 ปีก็เกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันโดยในแมตช์แรกแมตช์ทุบเซาท์แฮมป์ตัน 3-1 หลังจากที่เขาเลี้ยงเดี่ยวเข้าไปทำประตูส่วนอีกเกมก็เป็นศึกแดงเดือดที่ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-0 ซึ่งเจ้าตัวยิงประตูปิดกล่องในนาทีสุดท้ายนะครับก็เป็นการถอดเสื้อและโดนใบเหลืองทั้งหมด นี่คือตัดเกตลิเวอร์พูลนะครับและบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปนะครับแฟนบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพเช่นเคยจวดพี่น้องจวด